إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาห์ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาพบกันต่อนะกับการอธิบายอัลกุรอานใน เรื่องราวของอิสลามที่เราได้เรียนรู้กันด้วยว่าเป็นเรื่องราวที่เราต้องนำมาใส่ใจกันพี่น้องวันนี้ยังอยู่ในสุเราะห์นิสาซึ่งเป็นที่รู้กันว่าหมายถึงสุเราะห์เรื่องของผู้หญิงผู้หญิงนะเพราะฉะนั้นในสุเราะห์นี้เนี่ยจะมีการพูดถึงการใช้ชีวิตคู่มีการพูดถึงการวางตัวของของสตรีแล้วก็มีการพูดถึงสิ่งที่เป็นความเหมาะสมของผู้ชายและสิ่งที่ความเหมาะสมของ ของผู้หญิงแต่อย่างที่เราได้รู้กันนะพี่น้องครับบางครั้งในอายะห์อัลกุรอานเนี่ยในการประทานอัลกุรอานลงมาเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมา บางสุเราะห์เนี่ยท่านท่านนบีได้รับมาแบบเป็นเต็มๆสุเราะห์เลยแต่บางสุเราะห์เนี่ยระยะเวลาในการประทานเนี่ยมีระยะเวลาห่างกันแต่เวลาท่านนบีได้รับประทานมาบางทีห้าอายะห์สิบอายะห์เนี่ยแล้วท่านนบีบอกว่าซอฮาบะห์ว่าให้เอาเอาอายะห์นี้ไปไว้ในสุเราะห์นั้นให้เอาท่อนนี้ไปไว้ในสุเราะห์นี้เพราะฉะนั้นการเรียงลำดับ ของ อายะห์อัลกุรอานเนี่ยเป็นการเรียงลำดับที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการจัดลำดับในการในการวางอายะห์ต่างๆเนี่ยจึงเป็นการวางมาโดยที่มีมีฮิกมะห์ มีวิทยาปัญญามีมีเหตุผลในการวางแล้วก็รู้จักการวางว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่สำคัญและสิ่งไหนที่จะมามาทอดต่อกันนะหลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ ได้กล่าวถึงการเตาบัตตัวและพระองค์ก็ได้กล่าวถึงการห้ามการวอเหลมซึ่งกันและกันและให้เราได้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นบาปใหญ่อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวย้อนกลับมาเตือนมาเตือนนะพี่น้องย้อนกลับมาเตือนการใช้ชีวิตคู่ต่อหลังจากที่พระองค์ได้ได้กล่าวถึงการแบ่งมรดกในการในในชีวิตครอบครัวแล้วการสิ่งที่พึงระวังของบรรดาสตรีและพระองค์ก็ได้กล่าวถึงเป็นการเตือนย้ำให้เรารู้ถึงวันกิยามะห์แล้วก็ย้อนกลับมาพูดถึง การดำเนินชีวิตของของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็คือการการใช้ชีวิตคู่นั่นแหละแล้วสิ่งที่สมควรในการปฏิบัติของบรรดาสตรีที่ควรจะเป็น ควรจะเป็นแบบไหนพี่น้องครับและสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้เอาใจใส่อย่างมากแล้วท่านนบีได้รับบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเพราะว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยคือสถาบันที่ เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในการ ในการดำเนินชีวิตอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ให้เราในซูเราะห์นิสาในก่อนหน้านี้ ถึงแนวทางในการ ในการเลือกชีวิตคู่แนวทางในการดำเนินชีวิตแล้วในอายะนี้พี่น้องมาดูนะว่าหลังจากที่พระองค์ได้ได้บอกว่าอินตัจตะนิบูกะบาอิร หากว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้ออกห่างจากบรรดาบาปใหญ่ นะ ในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ ได้ถูกห้ามจากบาปใหญ่นั้นเนี่ยเราก็จะลบล้างบาปต่างๆให้กับพวกเจ้าแล้วเราก็จะให้พวกเจ้าได้เข้าสู่สวรรค์อย่างทรงเกียรติพระองค์ได้เตือนเราถึงเรื่องบาปใหญ่และก็มาพูดถึงเรื่อง การใช้ชีวิตของผู้หญิงและก็ผู้ชายอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสไว้ในอายะห์ที่สามสิบสองนี้ว่าวะลาตะตะมันนาวมาฟัฎฎัลลอฮุบิฮิบะอฎุฮุมอะลาบะอฎลิรริจาลินซีบุมมิมมักตะซะบูวะลินนิซาอินซีบุมมิมมักตะซับ วัสอัลุลลอฮะมินฟัฎลิฮิอินนัลลอฮะกานะบิคุลลิชัยอินอะลีมา และพวกเจ้าทั้งหลายอย่าอย่าแสวงหาอย่ามีความปรารถนาในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ความโปรดปรานกับพวกเจ้าบางคนที่มีเหนือบางคนหมายความว่าพี่น้องหมายความว่าไงพี่น้องหมายความว่าในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ให้คนอื่นมีมากกว่าเราเนี่ยเราอย่าไปหวังในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับเขาอย่าไปมีความหวังเพราะอะไรครับเพราะสิ่งนั้นเนี่ยมันนำมาซึ่งซึ่งความทุกข์ และมันนำนำมาซึ่งมันนำมาซึ่งการการมีการบาดหมางกันแต่พระองค์ได้สอนให้เรารู้จักการรู้จักการพอเพียงและรู้จักการใช้ชีวิตในโลกดุนยาแล้วก็รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะดำเนินไปเพื่อโลกหน้าเพื่อโลกอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นการไม่มีการรู้จักพอเนี่ยมันคือในโลกหน้าพี่น้องธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาสร้างมนุษย์มาเนี่ยเพื่ออยู่ในสวงสวรรค์ ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในโลกดุนยาเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าคิดว่าเราจะใช้ชีวิตบนโลกดุนยาเนี่ยจะใช้ชีวิตกันอย่าง อย่างมีความผาสุกตลอดในโลกดุนยาในชีวิตแห่งการทดสอบแต่ชีวิตที่ถาวรคือในสวงสวรรค์เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาสร้างนบีอาดัมมาในตอนแรกเนี่ยอัลเลาะห์ได้สร้างนบีอาดัมมาเพื่อให้พำนักอยู่ในสวงสวรรค์ และพระองค์ก็ได้ทำการทดสอบนบีอาดัมด้วยกับเรื่องราวต่างๆนะที่เราเคยฟังกันใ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 นระหว่างนบีอาดัมกับกับอิบลิสและพระนางฮาวาจนกระทั่งนบีอาดัมต้องลงมาอยู่ในอยู่บนโลกดุนยาแล้วก็มารับบททดสอบซึ่งมนุษย์เนี่ยพี่น้องมนุษย์เนี่ยมีตัวเลือก อัลเลาะห์ให้นบีอาดัมลงมาแล้วก็อิบลิสลงมา และพระองค์ก็ได้บอกว่าบะอดุกุมลิบะอฎินอะดูพวกเจ้าเนี่ยเป็นศัตรูกันมนุษย์เนี่ยมีมีตัวเลือกแต่อิบลิสไม่มีทางเลือกอิบลิสขอต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแต่เพียงว่าขอให้พระองค์ได้ประวิงเวลาให้เขาจนวันกิยามะห์ คือประวิงเวลาเพื่อโดนทรมานเพื่อโดนลงโทษในวันกิยามะห์ใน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 นรกญะฮันนัมแต่มนุษย์อัลเลาะห์ตะอาลาให้มนุษย์มาใช้ชีวิตตามบทบัญญัติที่พระองค์ได้ทรงวางมา และให้ระวังการล่อลวงอิบลิสเราจะได้ไม่โดนล่อลวงเหมือนอย่างที่นบีอาดัมได้โดนอิบลิสล่อลวงให้เราระวังเอาไว้นะเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันต้องต้องอยู่ด้วยกับ การ พอเพียงกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับเราในโลกดุนยาและก็มีความหวังในการที่เราจะไปรับความผาสุกในในโลกหน้าพระองค์ได้บอกว่าวะลาตะตะมันนามาฟัฎลัลลอฮุบิฮิบะอฎุกุมอะลาบะอ พวกเจ้าทั้งหลายอย่าอย่าหวังในสิ่งที่คืออย่ามีความหวังอย่ามีความโลภนะในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้กับคนอื่น ที่ให้ให้กับคนอื่นมากกว่าเรานะคือที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ให้ให้กับบางคนมากกว่ามากกว่าอีกบางคน ลิรริจาลินซีบุมมิมมักตะซะบูวะลินนิซาอินซีบุมมิมมักตะซับ สำหรับผู้ชายเขาก็มีส่วนแบ่งจากสิ่งที่เขาได้รับ แล้วก็ผู้หญิงเขาก็มีส่วนแบ่งจากสิ่งที่เขาได้เขาได้ขวนขวายมาคือสำหรับผู้ชายเนี่ยเขาก็มีส่วนแบ่งเขาก็ได้รับในสิ่งที่เขาได้ทำการขวนขวายมาแล้วก็สำหรับผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะได้รับอะไรนะฮะได้รับส่วนแบ่งของเขาในสิ่งที่เขาได้ขวนขวายมาเพราะฉะนั้น อายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลากำลังจะบอกอะไรกับเราฮะกำลังจะบอกว่า ในการครองชีวิตคู่เนี่ยสำหรับผู้ชายเนี่ยถ้าเขาได้ทำงานทำการเนี่ยสิ่งที่เขาได้ ก็คือเป็นส่วนของผู้ชายแล้วสิ่งที่ผู้หญิง มีงานทำหรือว่ามีรายได้มันก็เป็นส่วนของผู้หญิงสำหรับอะไรฮะสำหรับของเขาเองแต่ และอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวในเรารู้นะในอายะต่อมาและพระองค์ก็ได้บอกบอกกับพวกเราว่าหน้าที่ของผู้ชายในการดูแลผู้หญิงในการในการใช้จ่ายเรื่องของนาฟะกอฮ์เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกกับเราว่าสิ่งที่ผู้หญิงขวนขวายหามาได้เนี่ยไม่ใช่ผู้ชายไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในการไปครอบครองทรัพย์สมบัติของผู้หญิงนะอันนี้คือคือสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าไม่ใช่ว่าเวลาแต่งงานกันแล้วเนี่ยสมบัติของผู้หญิง ผู้ชายก็เอามาใช้ได้หมดเลยไม่ใช่แต่ส่วนของนางคือส่วนของนางผู้ชายที่ทำการแต่งงานแต่งงานมาเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการดูแลผู้หญิงปกติส่วนทรัพย์สมบัติของผู้หญิงก็ให้อยู่ของนางนั่นแหละนางจะเอามาใช้นางจะเอามาให้นางจะมาอะไรเป็นสิทธิของนางเต็มตัวลิริจาล เป็นของผู้ชายส่วนแบ่งที่ผู้ชายได้ขวนขวายขวนขวายมาวะลินนิซาแล้วก็เป็นส่วนของบรรดาสตรีเป็นส่วนของนางในสิ่งที่ ในส่วนแบ่งสำหรับสิ่งที่นางได้แสวงหามาวัสอาลุลลอฮะมินฟัฎลิแล้วที่สำคัญเวลาที่เราอยากจะได้ความโปรดปรานเนี่ยให้เราขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้ตัดเรานะฮะได้ตัดให้เรารู้ว่าอยากจะได้ความโปรดปรานไม่ใช่ขอจากมนุษย์ แต่ถ้าอยากจะได้ความโปรดปรานตรงนี้เนี่ยมินฟัฎลิฮิจากความโปรดปรานตรงนี้เนี่ยก็คือสิ่งต่างๆบนโลกดุนยาถ้าเราอยากจะได้อะไรที่มันอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยก็ให้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะกานะบิกุลลิชัยอินอาลีมาแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์เป็นผู้ที่ทรงรู้ด้วยกับทุกๆสิ่งหมายความว่าเวลาที่เจ้ามีความต้องการหรือมีมีมีความปรารถนาในเรื่องใดเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาทรงรู้ว่าเจ้ามีความปรารถนาอย่าไปพึ่งพิงมนุษย์แต่เพียงอย่างเดียวแต่ให้พึ่งพิงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการแรกวัสอัลุลลอฮะมินฟัฎลิจงขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากความโปรดปราน ของพระองค์เพราะทุกสิ่งที่เราได้มาเนี่ยพี่น้องคือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานมาให้กับเรา วะลิกุลลินญะอัลนามวาลียมิมมาตะระกัลวาลิดานิวัลอักรบูน และสำหรับทุกคนเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เขามีหน้าที่ในการรับผิดชอบ จากสิ่งที่อะไรฮะจากสิ่งที่ พ่อแม่ได้ ได้เหลือไว้ให้แล้วก็สิ่งที่บรรดาเครือญาติได้ได้ทิ้งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเครือญาติที่มาจากมาจากอะไรฮะเครือญาติที่มาจากทางด้านทางด้านทางด้านบนหรือว่าทางด้านล่างหรือว่าทางด้านข้างก็คือเครือญาติที่มาจากทางด้านพ่อแม่หรือว่ามาจากลูกหลานหรือว่ามาจากเครือญาติที่เป็นเป็นญาติพี่น้องเราเรามีหน้าที่ในการที่จะ ดูแลในฐานะที่มีความเป็นเครือญาติกันสำหรับทุกคนนะพี่น้องตรงนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลากำลังบอกกับเราให้รู้ว่าหนึ่งในสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติก็คือนะคือการดูแลซึ่งกันและกันวัลลซีนะอักดัตอัยมานุกุมฟาอาตูฮุมนะซีบะฮุม ต่อมาอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ ได้ กล่าวถึงการการสัญญากันนะและบรรดาผู้ที่ได้ได้มีการมีการสัญญากันว่าจะทำการว่าจะมีการช่วยเหลือกันว่าจะมีการว่ามีการลงทุนในเรื่องของทรัพย์สมบัติกันแล้วจะเอากำไรมามามาแบ่งกันในเรื่องของการลงทุนเนี่ยพระองค์ได้บอกว่าวัลลซีนะอักดัตอัยมานุกุมฟาอาตูฮุมนะซีบะฮุม ก็จงเอาส่วนแบ่งของเขาเนี่ยเอาให้กับพวกเขาไป อินนัลลอฮะกานะอะลากุลลิชัยอินชะฮีดาแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นพยานใน สำหรับทุกๆสิ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้บอกว่าพระองค์ได้ทรงวาง วางสิ่งต่างๆมาให้กับเราและพระองค์ก็ได้ได้วางบทบัญญัติมาให้กับเราในเมื่อเราได้ทำการทำสัญญากับใครก็ตามในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสัญญาว่าเราจะคอยช่วยเหลือเขาสัญญาว่าเราจะคอยเอ่อว่าเราจะเราจะลง ลงหุ้นด้วยกันเราจะเป็นหุ้นส่วนกันแล้วเราจะเอาผลกำไรที่เราได้นะแบ่งกันเราก็ต้องฟาอาตูฮุมนะซีบะฮุมอัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งว่าจงเอาส่วนแบ่งของพวกเขาเนี่ยเอาให้กับพวกเขาไป และพระองค์ก็ได้เตือนเราในท้ายอายะว่าอินนัลลอฮะกานะอะลากุลลิชัยอินชะฮีดาในเมื่อพวกเจ้าได้ทำสัญญากันไว้แล้วเนี่ยแล้วก็มีพยานมีผู้รู้เห็นคนอื่นใครจะรู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่เรารู้ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราว่าพระองค์เป็นผู้ที่ทรงเป็นพยานให้กับเรา อัรริจาลุกอวามูนะอะลันนิซา พี่น้องฮะอายะที่สามสิบสอง ก่อนหน้านี้เนี่ยอายะก่อนหน้านี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกถึง สำหรับผู้ชายก็มีส่วนแบ่งที่พวกเขาได้ขวนขวายมาทำมาหากินมาทำงานได้มาและสำหรับผู้หญิงผู้หญิงก็ได้รับส่วนแบ่งในสิ่งที่นางได้ทำงานทำมาหากินได้มาเพราะฉะนั้นส่วนของใครก็คือส่วนของมันและพระองค์ก็ได้บอกในอายะนี้บอกว่าอัรริจาลุกอวามูนะอะลันนิซาบรรดาผู้ชายนั้นเป็นผู้ที่อะไรฮะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการดูแลจัดการผู้หญิง คืออะไรฮะพี่น้องดูแลจัดการทั้งสองเรื่อง หนึ่งในเรื่องของการที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องการปฏิบัติของนางให้ถูกต้องตามหลักการอิสลามเพราะอะไรพี่น้องเพราะเวลาที่เขาทำการแต่งงานกับผู้หญิงสตรีคนหนึ่งคนใดไปแล้วเนี่ย คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาเนี่ยคือคนที่เขาจะถูกสอบสวนว่านางได้ปฏิบัติอะไรไปบ้างแล้วเขาได้ทำการเตือนนางไหม พี่น้องฮะการถูกสอบสวนเนี่ยคือในเรื่องของเขาว่าเขาได้ทำการเตือนนางไหม ไม่ใช่ว่านางทำอะไรแล้วผู้ชายก็โดนสอบสวนทั้งหมดเลย เพราะอะไรนะพี่น้องเพราะมีแบบอย่างที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้ได้กล่าวให้เราฟังในในซูเราะห์ตะฮรีมที่พระองค์ได้กล่าวถึงว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกูอันฟุสกุมอะฮลิกุมนารอจงปกป้องตัวของพวกเจ้าแล้วก็ครอบครัวของเจ้าให้พ้นจากไฟนรก พอหลังจากนั้นสองอายะหรือสามอายะอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวถึงนบีนูฮ์ ดอรบัลลอฮุมะซะลัลลิลลซีนะกะฟะรุมรออะตะนูฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาได้ยกตัวอย่าง ผู้หญิงที่ปฏิเสธคือภรรยาของ นัวแล้วก็ภรรยาของนบีลูตอยู่กับนบี นัวแล้วก็อยู่กับนบีลูตแต่เป็นผู้ที่ปฏิเสธและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้นางทั้งสองเนี่ยเป็นผู้ที่อะไรฮะ การที่นางเป็นเป็นเป็นภรรยาของของนบีเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรให้นางรอดพ้นจากไฟนรกได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ประเด็นนะพี่น้องว่าเป็นภรรยาของใครแต่ประเด็นก็คือว่านางได้ปฏิบัติดีหรือเปล่าส่วนคนที่เป็นสามีสิ่งที่เขาจะถูกสอบสวนก็คืออะไรฮะคือเขาได้ทำการเตือนไหมได้ทำการสอนไหมอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกในอายะนี้ว่าอัรริจาลุกอวามูนะอะลันนิซาผู้ชายนั้นมีหน้าที่ในการดูแลจัดการ ต่อบรรดาผู้หญิง ทั้งในเรื่องของการ ตักเตือนกันในเรื่องของการทำให้นางอยู่ในร่องรอยที่ถูกต้องและในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับตัวของนางเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของ นะฟะกอฮ์ทั้งที่เป็นอาหารแล้วก็เครื่องนุ่งห่ม นี่เป็นหน้าที่ของของผู้ชายแล้วตรงนี้ในบรรดาอุลามะได้บอกว่ากลับมาหาอัลอุรฟ กลับมาหาในสิ่งที่เป็นที่รู้กันมันก็เป็นที่รู้กันของการใช้ชีวิตของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยว่าการใช้ชีวิตกับสามีของนางเนี่ยอยู่ในกรอบค่าใช้จ่ายแค่ไหนไม่ใช่ว่าผู้หญิงมีความต้องการเท่าไหร่ผู้ชายต้องให้ไม่ใช่ ย้อนกลับมาหาอัลอุรฟตรงนี้เนี่ยถ้ามีการขิลาฟกันขัดแย้งกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยกลับมาหากอดีกลับมาหาอาเกมกลับมาหาผู้พิพากษาแล้วผู้พิพากษาก็จะย้อนกลับมาหาอะไรฮะกลับมาหาบีอาของแต่ละของแต่ละของแต่ละครอบครัวกลับมาหาสภาพของแต่ละครอบครัวว่าเขาเป็นอยู่แบบไหนและพระองค์ก็ได้แล้วกอดีก็ตัดสินไปตามตามสภาพถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ อยู่ดีเป็นคนที่ร่ำรวยทั้งสองคนเข้ามาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเขาก็ต้องตัดสินไปอีกแบบหนึ่งถ้ามาจากครอบครัวที่เคย อยู่อย่างพอเพียงอยู่แล้วก่อนที่จะแต่งงานกอดีก็ตัดสินไปอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ว่าพอเวลาก่อนแต่งแล้วเคยอยู่อย่างพอเพียงแต่พอเวลาแต่งแล้วมาร้องขอกอดีว่าฉันต้องการเท่านั้นฉันต้องการเท่านี้อันนี้เป็นสิ่งที่ เราต้องยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรพี่น้องเพราะสิ่งนี้อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวบอกกับเราในอัลกุรอานว่าเราควรจะทำแบบไหน บิมาฟัดดะลัลลอฮุบะอฎะฮุมอะลาบะอ์ อัลเลาะห์ตะอาลาได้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 กล่าวถึงถึงว่า ผู้ชายเนี่ยเป็นผู้ที่คอยทำการจัดการดูแลบรรดาสตรีด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ เขามีความประเสริฐเหนือกับอีกกลุ่มหนึ่งด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้บางกลุ่มมีความประเสริฐในบางกลุ่มตรงนี้นะพี่น้องครับบรรดาอุลามะได้อธิบายว่าบรรดา ผู้ชายเนี่ยมีความประเสริฐเหนือผู้หญิง ในบางเรื่อง แล้วในส่วนมาก นะอย่างเช่นในเรื่องของเรื่องของการอะไรฮะเรื่องของการ การการเลือกผู้ที่เป็นนบีอัลเลาะห์ตะอาลาก็เรื่องเลือกมาจากบรรดาริญาลการเลือกบรรดาผู้ที่เป็นเป็นรอซูลอัลเลาะห์ตะอาลาก็เลือกมาจากผู้ที่เป็นเป็นผู้ชายการเลือกการญิฮาดการละหมาดวันศุกร์อัลเลาะห์ตะอาลาก็วางบทบัญญัติว่าให้ ผู้ที่จะมาทำการญิฮาดเนี่ยคือผู้ชายผู้ที่จะมาร่วมละหมาดวันศุกร์ที่จะนับจำนวนคนละหมาดวันศุกร์เนี่ยก็คือคนที่เป็นผู้ชายและอีกทั้งเรื่องของการเป็นพยานเรื่องของการ ในในเรื่องการตัดสินเรื่องของการเป็นผู้นำต่างๆเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้ผู้ชายเป็นผู้ที่เป็นและผู้หญิงก็มีความเฉพาะเจาะจงของนางที่มีความประเสริฐเหนือผู้ชายคืออะไรนะพี่น้องคือเรื่องที่อยู่ในบ้าน เรื่องอยู่ในบ้านอัลเลาะห์ตะอาลาได้สั่งผู้หญิงว่ากอรนะฟีบุยูติกุนและจงพำนักอยู่ในบ้านของนาง พำนักอยู่ในบ้านของนางวะลาตะบัรรจนะตะบัรรุจันจาฮิลียะตินอูลาแล้วก็อย่าอวดโฉมอย่าอวดสวยเหมือนกับการอวดของพวกญาฮิลียะห์ในยุคแรกคือเหมือนกับพวกบรมโง่ในยุคแรกก่อนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเขาจะอวดความสวยงามจะแต่งตัวด้วยกับเสื้อผ้าเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วก็อวดอวดความสวยงามให้กับคนอื่นเพราะฉะนั้นใครที่ย้อนกลับมาดูพี่น้องฮะฮิญาบในอิสลามเนี่ยคือฮิญาบที่เอามาปกปิดความสวยงาม เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าหากว่าเราออกจากบ้านแล้วก็แต่งตัวสวยงามโชว์คนอื่นเนี่ยให้เรารู้ว่าเรากำลังย้อนกลับไปสู่ในยุคญาฮิลียะห์แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่าหลักการอิสลามเป็นยังไงนะพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาให้เราปกปิดให้เราใส่ฮิญาบเพื่อเป็นการปกปิดความสวยงามเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะเดินตามรอยของอิสลามวันนี้เราจึงเห็น รูปแบบในการแต่งงานในในการแต่งตัวแบบไหนฮะมีมีการแต่งแฟชั่นแบบนั้นแฟชั่นแบบนี้แล้วก็มีการโดยเฉพาะเวลาที่ที่มีงานงานแต่งงานนะพี่น้องเป็นงานปฏิบัติตามสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เราเห็นฟิตนะห์เกิดขึ้นมากมายในงานแต่งงานที่มาจากสตรีมาจากผู้หญิงแต่งตัวอวดโฉมกันในงานแต่งงาน แต่งตัวด้วยกับเสื้อผ้าที่มีการโชว์ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องฮะมีการอวดสวดทรง แต่งเสื้อผ้าที่ที่มันที่มันรัดที่อวดสวดทรงเกิดขึ้นในงานแต่งงานว่าสิ่งนี้เนี่ยเราต้องยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆแล้วก็ คิดอยู่เสมอว่าเวลาที่เราทำการตออาต่ออัลเลาะห์คือการแต่งงานเนี่ยถือเป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่นะพี่น้อง ยิ่งใหญ่มากเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าเอาลิมวะลาบิชาจงจัดงานแต่งงานถึงแม้ว่าจะเป็น เป็นการอะไรฮะ ใช้แพะเพียงตัวเดียวก็ตาม คือแกงแพะเพียงตัวเดียวก็ตามแล้วเป็นอิบาดะห์ที่บรรดาอุลามะได้บอกว่าใครก็ตามที่ถูกเรียกร้องไปสู่การไปงานแต่งงานจำเป็นจะต้องตอบรับถ้าเกิดว่าไม่มี ไม่มีปัจจัยที่เป็นเป็นอะไรครับเป็นมาวานเนี้ยคือไม่มีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเข้ามาหรือเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายกว่านั้นเข้ามา จำเป็นที่เขาต้องตอบรับการไปงานแต่งงานแสดงว่าอะไรแสดงว่าการจัดงานแต่งงานเนี่ยคืออิบาดะห์ แล้วถ้าในการทำอิบาดะห์ของเราเนี่ยเรามีฟิตนะห์เข้ามาเกิดขึ้นเรามีสิ่งต่างๆที่มันเป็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 นสิ่งไม่ดีเข้ามีการเปิดเพลงมีการแต่งตัวอวดโฉมต่างๆให้เราเตรียมรับการสอบสวนได้เลยพี่น้องละหมาดก็คืออิบาดะห์ ถือศีลอดคืออิบาดะห์การจัดงานแต่งงานก็คืออิบาดะห์เพราะฉะนั้นถ้าในอิบาดะห์เนี่ยเราไม่เอาใจใส่กับแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราก็ปล่อยให้สิ่งไม่ดีเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในมาอยู่ในงานจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางคนบอกถึงขนาดว่าถ้าอยากจะดูสตรีอยากจะดูผู้หญิงอยากจะดูความสวยงามผู้หญิงให้ไปดูในวันที่มีการจัดงานแต่งงานเพราะอะไรฮะเพราะนางจะออกมาด้วยกับการพยายามแต่งตัวให้มันดูดีที่สุด ที่ของนางเนี่ยคือวะกอรนะฟีบุยูติกุนจงพำนักอยู่ในบ้านของนางการอวดโฉมอวดความสวยงามของนางเนี่ยคือที่ไหนครับพี่น้องก็คือในบ้านของนางคือในรั้วของนางเพราะนั้นในนี้ในในตรงนี้นะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอัรริจาลุกอวามูนะอะลันนิซาบิมาฟัฎลัลลอฮุบะอฎะฮุมอะลาบะอฎวะบิมาอันฟะกูมินอัมวาลิฮิม ผู้ชายเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลบรรดาผู้หญิงก็คือผู้ที่เป็นภรรยา แล้วก็ผู้ที่เป็นสตรีที่อยู่ในการดูแลของเขาด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เขามีความมีความประเสริฐเหนือบรรดาเหนือเหนือบรรดาผู้หญิงแล้วก็ด้วยกับสิ่งที่ อัลเลาะห์ตะอาลาให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ยได้เป็นผู้ที่ทำการจ่ายนะฟะกอฮ์จากบรรดาทรัพย์สมบัติของพวกเขาเพราะฉะนั้นในการดูแลตรงนี้เนี่ยเป็นหลักฐานที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าในการดูแลครอบครัวเนี่ยเป็นหน้าที่ของหน้าที่ของผู้ชายฟัสซอลิฮาตุกอนิตาตุนฮาฟิซาตุลิลฆอยบบิมาฮะฟิซัลลอฮ์ และตรงนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงคุณลักษณะของสตรีที่เป็นสตรีที่น่าสรรเสริญ เป็นสตรีที่น่าถูกชมเชยเป็นสตรีที่เป็นเป็นผู้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงบอกคุณลักษณะของนางไว้เพราะฉะนั้นพี่น้องฮะผู้ที่เป็นสตรีเนี่ยดูคุณลักษณะตรงนี้นะว่าเรามีคุณลักษณะตรงนี้ไหมแล้วเราได้ทำอะไรบกพร่องในคุณลักษณะตรงนี้บ้างถ้าเราบกพร่อง ปรับปรุงกับอายะห์กุรอานอายะนี้ซูเราะห์นิซาคือซูเราะห์ผู้หญิง ซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงกฎเกณฑ์ต่างๆของผู้หญิงเป็นส่วนมากในใน ในซูเราะห์นี้ฟัสซอลิฮะดังนั้นบรรดาผู้หญิงที่เป็นคนซอและห์เป็นคนที่ดีคือผู้หญิงที่เป็นคนที่ดีนั้นเนี่ย สิ่งที่นางจะมีก็คือฟัสซอลิฮะ กอนิตาตุน เป็นคนที่มีความ มีความกอนิตาต คือเป็นผู้ที่มีการตออะห์เชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุตยะฮ์ ตออะห์เชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากอนิตาตคือการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺกูนูตคือการน้อมรับตัวเองต่อกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาฮาฟิซาตุลลิลฆอยบ และเป็นผู้ที่เชื่อฟังต่อบรรดาสามีของนาง เชื่อฟังแม้กระทั่งในที่ในในในที่อะไรฮะลิลฆอยบในในสิ่งที่เป็นเป็นที่ลับหมายความว่าไงฮะหมายความว่านางจะต้องเป็นคนที่คอยดูแลเกียรติยศศักดิ์ศรีของสามีตัวเองนางต้องเป็นคนที่คอยดูแลอะไรฮะดูแลการพูดถึงสามีในสิ่งที่ในสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นผู้ที่คอยดูดูแลเรื่องทรัพย์สมบัติของสามีว่า สิ่งที่สามีได้พยายามขวนขวายมาให้นาง ช่วยสามีในการรักษาตรงนั้นเอาไว้ นะ ฮาฟิซาตุลลิลฆอยบบิมาฮะฟิซัลลอฮ์ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรง ทรง ให้กับนางได้ทรงรักษานางก็คือในด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้นางได้รับในตรงนั้นเนี่ย ที่ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงปกป้องนางเอาไว้เนี่ยให้นางคอยจัดการดูแล สิทธิที่สามีควรจะได้รับจากนางเพราะนั้นพี่น้องฮะฟัสซอลิฮาตุนกอนิฟัสซอลิฮาตุกอนิตาตุนฮาฟิซาตุนลิลฆอยบบรรดาสตรีที่เป็นคนซอและเนี่ยคือคนที่เชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นคนที่ปกปิดความลับของสามีและเป็นคนที่พูดถึงสามีในมุมที่ดีๆและเป็นคนที่ ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในการตออะห์ต่อสามีของนางด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ดูแลดูแลนาง และพระองค์ได้กล่าวถึงกฎเกณฑ์ที่บรรดาผู้ชายจะต้องปฏิบัติเวลาที่ภรรยาหรือเวลาที่ผู้ที่อยู่ภายใต้การดูการดูแลของเราเนี่ยคือบรรดาภรรยาเนี่ยได้ปฏิบัติในสิ่งที่ผิดปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ถูกต้องว่าเราควรจะปฏิบัติกับนางแบบไหนเราควรจะใช้กฎเกณฑ์แบบไหนในการที่จะปฏิบัติกับผู้หญิงที่เป็นคนที่ไม่ดีอย่างที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ยกตัวอย่างให้กับเรานะภรรยาของนบีนูฮ์ภรรยาของนบีลูตภรรยาของ บรรดาผู้ที่ภรรยาของนบีซักริยาแล้วก็ภรรยาของคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เป็นบทเรียนกับเรา แล้วเรามาดูในตอนต่อไปนะพี่น้องเวลาในวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะในตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้สอนกฎเกณฑ์ในการแก้ปัญหาอย่างไรกับบรรดาผู้หญิงที่ออกนอกแนวทางของอิสลามหรือบรรดาผู้หญิงที่ไม่เชื่อฟังสามีบรรดาผู้หญิงที่ไม่รู้จักการตออะห์และไม่ใช่คนที่อยู่ในร่องรอยของอัลเลาะห์ซุบฮาในร่องรอยที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบทบัญญัติมาสำหรับวันนี้เราก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับการพูดถึงเรื่องการจัดการกับผู้หญิงที่ไม่เชื่อฟังต่อสามีวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.